วัสดีครับผมเทปเองนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับ map ABA อีกแล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นม็อบ1v1 rank เนาะได้ข่าวว่ามันโดน nerf มานะครับเมื่อวานนี้นะโอ้เจอ random นะครับ เพิ่มเสียงนิดนึงโอ้ม็อบเหมือนกันนะครับ skill 3ทำอะไรมึงนี่เพื่อน ทำอะไรไอสัตว์1 2 3 4ได้ไหม1 2 3 4 skill 3 skill สวยเฮีย ต่อยท่าน เออสวย ต่อยไอ้เหี้ยต่อยไม่โดน what the fuck 1 2ไม่โดนโอ้เอาไอ้เหี้ยเอามึงทำอะไรมึงเนี่ยเพื่อนไอสัตว์ไอ้เหี้ยมึงทำไม่เรื่องอะไรมึงวะ โอ้ไม่โดนไอ้เหี้ย อ้าวตกไปแล้ว เอาคืนบ้าง ตบ ไม่ตายสัตว์กูจับต่ออ่ะท่าสุดโกงไอ้เหี้ยเนี่ยจริงๆมันควร nerf ท่า3นะไอ้สัตว์ โอ้ย1 2โดนโอ้ยเหี้ย ต่อยไม่โดนโอเคไอสัตว์โดนได้ไงเนี่ย แล้วกูไม่ตายไงสัตว์กูยังมีชีวิตรอด ตบ1 2 3 4เรียบร้อย combo ฟรี combo ฟรี combo ฟรี1 2 3 4เอาเหี้ยงั้นไม่ขึ้นช่างแม่งกูเปิดโหมดแล้วหัวกูโลดแล้วไอ้เหี้ย เอากดทำไมเนี่ยเพื่อน อยากตายเหรอเอาสัตว์ภาษาไทยไม่เป็นไร ถ้าอย่างนี้ก็ยังโกงดิอันนี้คือเรื่อง nerf ใช่ไหมงู nerf กูยังเร็วอยู่ดีป่ะไอ้เหี้ย ทำอะไรไอ้สัตว์ อุ้ยมันออกไปได้ไงวะ skill 3สุดโกงเรียบร้อย GG Close 1 2 3 4สวยสวยมาก nerf มึง nerf มึง nerf มึงโหดมากไอ้เหี้ย skill 2กูกด4เขาไม่ skill สวนเลยเว้ยเฮ้ย เอาแล้วทำเหี้ยอะไรมึงเนี่ยอยากตายเหรอเพื่อน อยากตายก็ไม่บอกนี่หว่าไอ้สัตว์ ไม่มี skill ไอ้เหี้ยมันโหดได้ โอเค ร่างทองมาเลยนะมึงเนี่ยมึงทำเหี้ยอะไรมึงเพื่อน โอ้ยเหี้ยเป็นหนึ่งผมรอ skill ด้วย ปล่อยมันเองมันเถอะกูจะรอ skill ไอ้สัตว์ <laughs> กูจะรอ skill ทำอะไรมึงเนี่ยเพื่อน มาดิโอเค อ้าวหมดซะแล้ว GG GG ยังไม่ตายอีกไอ้เหี้ย GG
Mr. Bombastic, Bomba Fantastic.
มาครับแบบที่2โอ้เจอ VE Geta นะครับผมตัวนี้ค่อนข้างโกงเลยนะแต่ผมน่าจะสู้ไหวนะพวกม็อบมันก็ยังเก่งอยู่ดีแหละแล้วเขาไม่มาเอาเน็ตช้าเพื่อน ฮัลโหลโอเคมาแล้วเน็ตช้าจริงด้วยสัตว์ อ๋อ ฮะ ฮะ อะไรวะ อะไรมึงเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล มึงไหวไหมเนี่ยเพื่อน เอาจริงๆนะ nerf มันอ่ะมัน nerf ค่อนข้างน้อยนะงูมันจะเบียวส่งรูป GIF Death Note มาทำเหี้ยอะไรไม่รู้ถ้ามึงจะ nerf แค่นี้เนี่ยมันต้องการ nerf หนักกว่านี้นะม็อบอะจริงอยู่นะที่ผมเล่นเก่งเองนะตัวละครอาจจะไม่ได้เก่งก็ได้นะผมอาจจะแค่เล่นเก่งเองก็ได้นะแล้วเราเจอกับคาคาชิเลยไอ้เหี้ยมาดิปกติผู้เล่นคาคาชิก็จะสแปมหรือเปล่า1 2 3โอ้โหกูไม่เห็นไอ้เหี้ยมันกดไปตอนไหนวะไอ้สัตว์เดี๋ยว 1 2 3 4ดาวอะไรไปน้อง1 2 3 4รอ1 2 3 4 skill 3เทปสวย ทันโอ้โหไอสัตว์มึง ไอ้เหี้ยนี่ปิงปะนี่ โอเคกำแพงทำเหี้ยอะไรเนี่ยมันจะชาร์จ เชื่อปะนั่นไงเหี้ยแล้วกูรับไงกูมี iframe ไง มาดิ กดจับเป้า ไอ้เหี้ยจับตอนกู M1 สวยมากเพื่อน มันมีคู่ในแล้วผมตบไง เปิดโหมดเลย จริงๆถ้าไม่เจอม็อบเหมือนกันก็เปิดอัดหน้ามันเลยครับไอสัตว์ กูมีเคาน์เตอร์อยู่ ชิบหายไม่เป็นไรผมมีวิ่งเร็วนี่หว่า เอาขอบคุณมากเพื่อน close 1 2 3สวย <laughs> ทริคนี้ดีจริงๆเลยไว้สัส รอ skill หนึ่งเพื่อนใจเย็น มึงแบบ nerf cooldown มามันก็ยังเล่น cooldown ได้อยู่ดีนะเพื่อน ดึงได้ปะเนี่ยได้แหละมั้ง เอ้ยสวย เอ้าไอสัตว์ทำไมตัวกูเด้งเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอ้ยสวย มึงออกไปได้ไงเนี่ยไอสัตว์เกิดที่อะไรขึ้นเนี่ยโอ้ยเฮีย อ๋อ อ๋อมาดิ มาดิ มาดิสัตว์ GG น้อง มานี่1 2 3 4 GG
Friggin' oh, hello. Oh! Oh! No! Haha, loser.
มาฮะแมตช์นี้ไม่น่าจะแมตช์สุดท้ายนะเจอคู่ปรับคู่แค้นแถมยังด่านดีซะด้วยน้องทัตสึมากิอย่างนั้นหรือ คือจริงๆผมน่าจะชนะนะโอ๊ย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 ไอเชี่ย combo เรียบร้อยกูตาย สุดยอดไปเลย กูตายอ๋อออกได้ไงวะไม่รู้แหละไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยไอสัตว์มานี่ดิมึงอะ1 2 3 4คือ3สวย ต่อยท่านต่อยท่านไม่โดนไอ้เหี้ยตัวมันเล็กอะ ถ้าซื้อมากี่ตัวมันเล็กแล้วมันต่อยยากโอ้โหไอ้เหี้ย ใจแป๊บนึงนะผมขอตั้งใจเล่นกัน ยิงมากูมี iframe กดทำเหี้ยเลยวะเทปโอ้ย ยังไม่ตาย บล็อกได้ยังไม่ตายสอง ผมขอฆ่าเขาสักหนึ่งชีวิตก่อนแล้วกันนะ มา กดทำไมนี่เพื่อน อ๋อมันอยู่ตรงหน้าได้ไงวะไอ้สัตว์ เอาเรียบร้อยน้องมานี่เลย1 2 3 4เนี่ยไอ้เหี้ยมัน <laughs> กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูแสดงความแตกต่างให้ดูเองความแตกต่างระหว่างมึงกับกูอ่ะจริงๆตัวมันก็โกงนะแต่ว่าม็อบมันโกงกว่า skill นี้ skill เดียวก็เพียงพอแล้วน้อง มานี่ ช่างเหอะผมยังมีเคาน์เตอร์1 2 ดาว slam skill 2อัด ไม่ guard break ไอ้สัตว์ โอเค ผมเล่นรอ cooldown แป๊บนึงนะครับ ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรครับแม่ skill สุดโหดจับยังไงก็โดนไอ้เหี้ย <laughs> ชอบจริงอยู่ได้นี้ ลงมาผมยังมีเคาน์เตอร์อยู่นั่นแหละสวย ฝันดีครับน้อง ไม่ใช่น้องนี่เป็นแม่เราพูดผิดน่าจะชนะง่ายๆเลยนะเขาไม่น่าจะพลิกด้วยโหดได้แล้วแหละ โดนสวย โอ้โห1-1ไม่น่าได้แบบมันอยู่ไกลเกินนี่เหี้ยว่าอะไรผมมีเคาน์เตอร์อีกแล้วเคาน์เตอร์ไม่โคตรโกงเลยเคาน์เตอร์ม็อบแม่ง down slam ทุกฮิต ฮะ อะไรวะทำไมดึงไม่โดนโอ้ไอเชียดระยะGG เราถ้า3ก็ชนะแล้วนะครับ ไอสัตว์ไม่โดน นั่นแหละ นั่นแหละ GG